สวัสดีค่ะ พี่น้องบางปายสุขุสุขคนมาพอกันอีกแล้วค่ะมื้อนี้กับช่องอร่อยลั่นทุ่ง Channel นะคะ โอ้ยพี่น้องอากาศร้อนก็อยากหาหยังกินแบบแซ่บๆนะคะมื้อนี้ได้อั่น ตำปูม้ากั้งสดค่ะพี่น้องนี่ค่ะพี่น้องกั้งสดๆโตเป็นๆเลยค่ะเนี่ยอันนี้บ่ทันแกะนะคะเอามาให้พี่น้องเบิ่งว่าเป็นกั้งนะคะนี่ค่ะอันแกะแล้วค่ะกั้งนี่ค่ะพี่น้องเนี่ย มาค่ะ แซ่บๆนำกันค่ะผักเครื่องเคียงก็บ่มีหยังค่ะผักเหลือแต่หมู่บ้านค่ะกับบักเขือนะคะ แซ่บๆนำกันค่ะมาค่ะพี่น้องมาลุยเลยค่ะ อืม อืม เขือกรอบๆค่ะพี่น้อง อืม กั้งกับหวานหวานพี่น้อง อืม ใส่ตอนหุ่นนิดหน่อยคือเก่าค่ะมีบุทั่วน้ำค่ะ มาค่ะพี่น้อง อืม ขออนุญาต กินผักหน่อยแล้วค่ะ ท้องอืดค่ะพี่น้อง อืม มาค่ะ อืมหวาน มันหวานต่อค่ะกั้งกระปุงกั้งกุ้งปูนี่หวานเบิดกันดิบ อืม อ๋อฉันไม่ค่อยกินผักสดไปไหนแบบ มันท้องอืดค่ะพี่น้อง เฮ็ดคลิปดูเลย สองปีแล้วพี่น้องแต่เฮ็ดคลิปมานี่เนาะท้องอืดค่ะ กินผักดิบ อืม เอาส่วนมาสดหอนน้ำพี่น้องจากน้ำอยู่ใส่ แข้งหาน้ำกันเด้อ แซ่บ อ่ะทีนี้ ปูกับเรือจะมาว่านกันเลยพี่น้อง ซื้อมาหลายตัวเนาะกินบ่เบิดพี่น้องมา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  อืม ว้ายพี่น้องช่วงนี้กินหยังกระแสบไปเบิดค่ะ กำลังอ้วนกำลังพี่ค่ะตามสภาพแล้วค่ะพี่น้อง ตามเห็นแล้วค่ะอ้วนขึ้นหลายหากิโลค่ะพี่น้องเออไปอยากพาค่ะ <laughs> ทั้งจมทั้งกินได้ปะเนี่ย มะเขือยายปลูกเองค่ะ กรอบกรอบ อืม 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 ของคำใดก็แซ่บคำนั้น โคตรโคตรเผ็ดเลยพี่น้อง เอาไว้ของทุ่งใช้ทั้งพริกแห้งพริกดิบค่ะ เผ็ดค่ะก็ สุดยอดความเผ็ดค่ะ ผู้ใดกินน้ำต้องได้น้ำตาไหลทุกคนค่ะเพราะมันเผ็ดแห้ง ขาดอย่างเดียวพี่น้องขนมจีน ไปหาซื้อแล้วบ่มีค่ะ พอดีเพิ่นปิดร้าน ก็เลยบ่มีหยังเลยค่ะมีคำเห็นเนี่ย มีขนมจีนเส้นยาวๆนุ่มๆมัน จักบาทเนาะพี่น้องอุ้ย อืมกำลังดีเขามันแก่เลย อืม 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 ลองเอาไปตำมือนะคะมิเดี๋ยวยินคนเขาเจ้าว่าตำกั้งบ่แซ่บนะคะอร่อยลั่นทุ่งบ่เชื่ออร่อยลั่นทุ่งลองตำกินเบิ่งแล้วมันแซ่บค่ะแซ่บกว่ากุ้งอีกอีหลี มันนุ่ม มันค่อยแซ่บ อย่าให้คนติดตัวใดค่ะพี่น้องเราต้องลองค่ะ อืม อืม อันใดกินได้กินแล้วบ่ตายลองเบิดค่ะพี่น้องอร่อยลั่นทุ่งบ่ย้านค่ะ อืม สุดยอดค่ะ แซ่บ ตัวอยู่อ่ำนี่ก็สิกินอยู่เดะค่ะพี่น้อง อุปกรณ์เสริมเราก็มีช้อนนะคะพี่น้อง อู้ อืม โอ้สุดเท่านั้นค่ะพี่น้อง กินยามใดก็แซ่บยามนั้นเนาะ ก่อนเสียมากินล้างโซดาก่อนนะพี่น้องล้างหลายขั้นตอนค่ะ ทั้งกุ้งทั้งปูโอ้ยทั้งกั้งทั้งปู อืม แซ่บอีหลีพี่น้อง นัว เข้มข้นครับ อืม อืม อร่อย จับจับมาสั่น คันกินยามขึ้นดึกๆมันก็จะคิดลึกนะคะพี่น้องเนาะ มันคือมันต้องโฮฮาโฮฮาเนี่ย อืม อืม หาน้ำตำหุงเลยพี่น้อง ต้องแข้ง มันกองทางหลังเบิด อืมนัว อ่ะมาแกะกันตัวนี้กินมันพี่น้องเฮา แกะไปนี่แล้วเนาะสิเบิดหรอไหนๆก็ได้ โอ้พี่น้องสวยมากเลยตัวนี้ตัวสุดท้ายนี่สวยมากเลยคุณแม่ โอ้ มามามาแค่หาน้ำปลาแดกนี่พี่น้อง ก็ที่สดใส่สอนกินเลยนี่ อู้ พี่น้องที่สดให้เบิ้ง ตัวสุดท้าย อืมพี่น้องนี่ อืม ที่ชอบจับ ฮะ กินปูให้วันเท่าบัด อุ้ยนี่เด็ดตัวหนึ่งอุ้ยพี่น้องตาซื้อค่ะขอก็ได้ มามามา เหลือตัวหนึ่งค่ะ อืม แกงน้ำปลาแดกกันพี่น้อง อืม กินคำใดก็แซ่บคำนั้นโอ้ยนายเจ้าของดี อืม เดี๋ยวบ่ค่อยอยากกินกากมันพี่น้องมันติดแขวไหม เหมือนเราที่พี่น้องบัดนี้ของแท้แน่นอนเลยค่ะ อืม พี่น้องมันไข่ยังไงโอ้บะเขือมันนั่นพี่น้อง อืม นั่นแหละครับพี่น้องเหมือนเหรอค่ะ สำหรับคลิปนี้นะครับพี่น้อง ก็จะเอาไว้สำนีก่อนนะคะพบกันคลิปหน้าค่ะขอบคุณและสวัสดีค่ะ